สวัสดีครับ อยู่ในเกม SurrounDead นะครับ วันนี้จะพามาดูจุดเกิดของรถขายของนะครับ มันจะเกิดแบบสุ่ม กด M เปิดแผนที่ครับ อยู่บริเวณนี้ครับ อีกจุดหนึ่ง เวลาซื้อก็จะใช้พวกเครดิตซื้อครับ หนึ่งเครดิตก็ หนึ่งพัน ครับ ก็มีของดีๆอยู่นะ โอเคครับผม วันนี้ก็มีเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่ในเกม SurrounDead นะครับ วันนี้จะมาบอกจุดร้านค้าพิเศษนะครับ กด M เปิดแผนที่ นี่ครับ จุดนี้ ร้านนี้จะใช้เงินเป็นเครดิตซื้อ หนึ่งเครดิตถ้าเราไปแลกเปลี่ยนอ่ะ หนึ่งพันอ่ะ จะได้หนึ่งเครดิต นี่ ครับ สวัสดีครับ อยู่ใน SurrounDead นะครับ วันนี้จะพามาดูจุดรถขายไอติมครับ อ่า ขายพวกไอเทมที่ต้องใช้เงินเครดิตซื้อครับผมจะเป็นอาวุธทองกับม่วงนะ ของพวกทองกับม่วง ก็ใช้เงินเครดิตซื้อเอา นี่คือเงินเครดิต อ่า แผนที่ก็กด M ครับ อยู่ตรงนี้ครับผม จะเกิดแบบสุ่มนะ ครับผม วันนี้ก็มีเท่านี้ครับผม